สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ ซี เก๋ค่ะ
เอสซี Bike ครับเราอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดง
เราอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงวันนี้เรามาทำอะไรกันคะไบร์ท
วันนี้เราจะมาทัวร์โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงกันครับ โชว์รูมเราตั้งอยู่ที่ไหนครับคุณเก๋
โชว์รูมเราตั้งนะคะ อยู่บนถนนนะคะ สุขสวัสดิ์นะคะ มุ่งหน้ามานะคะ ก่อนถึงสามแยกพระสมุทรเจดีย์นะคะ หรือง่ายๆเลยนะคะ เราอยู่ตรงข้ามกับประกันสังคมนะคะ ของพระประแดงค่ะ
อ๋อประกันสังคมใกล้ๆตรงนี้เองนะครับผมก็เดินทางมาง่ายมากนะครับก็ถ้าเราเดินทางมาถึงกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมกันครับว่าทางศูนย์ฟอร์ดพระประแดงของเราเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝ่ายขายฟอร์ดพระประแดงยินดีต้อนรับครับ
ฝ่ายขายพระประแดงยินดีต้อนรับค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ภายในโชว์รูมครับเราอยู่กันส่วนไหนของโชว์รูมครับเนี่ยคุณเก๋
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของโชว์รูมฝ่ายขายนะคะ ในส่วนของฝ่ายขายนะคะ แล้วก็รถโชว์นะคะ ภายในโชว์รูมนะคะ
อืมแล้วก็ลูกค้าเข้ามาเนี่ยมีพื้นที่รองรับมีอะไรไหมครับคุณเก๋
มีค่ะ ก็จะมีโต๊ะนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นห้องนะคะที่ปิดการขายนะคะสำหรับคุณลูกค้าเป็นส่วนตัวเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเนี่ยโชว์รูมของเราเนี่ยในส่วนของฝ่ายขายเนี่ยมีพื้นที่สำหรับรองรับลูกค้าได้พอดีเลยนะรองรับลูกค้าได้อย่างครบถ้วนกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของตัวส่วนที่สองกันครับว่าส่วนที่สองของฟอร์ดพระประแดงของเราเนี่ยคืออะไรกันไปครับ ตรงนี้เรามาอยู่กันที่ส่วนไหนของโชว์รูมครับเนี่ยคุณเก๋
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ตรงห้องส่งมอบรถลูกค้านะคะ
อ่าก็คือลูกค้าที่จะมาออกรถกับทางศูนย์ฟอร์ดพระประแดงใช่ไหมครับ
ใช่ออกรถใหม่นะคะ รถก็จะอยู่ในห้องนี้เลยค่ะ
นะก็จะได้รับการบริการที่ประทับใจนะครับแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆกับทางเราได้เลยนะครับ
เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปไปดูกันอีกหนึ่งจุดนะคะ
ครับผมได้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจุดต่อไปเป็นอะไรกันครับไปครับ
ก็จุดต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของศูนย์บริการนะคะไบค์ค่ะ
ศูนย์บริการนะครับก็เปิดทำการนะครับเฉพาะวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผมก็เปิดทำการอยู่ที่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งของเรานี่เองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ
ภายใน
เราไปอยู่กันที่ภายในของด้านศูนย์บริการกันนะครับภายในเรามีอะไรบ้างครับคุณเก๋
ก็จะมีในส่วนของบริการนะคะของตัวถังและซ่อมสีนะคะ
อ่าแล้วก็มีส่วนอื่นอีกไหมครับ
ส่วนอื่นก็จะเป็นที่ปรึกษาการขายด้านบริการนะคะ แล้วก็ลูกค้าสัมพันธ์ แล้วก็เป็น เอส เอ นะคะ
อ่าเรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ย ให้บริการกันอย่างครบกันเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยมีการเทรนกันมาอย่างดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้บริการลูกค้าแล้วนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าที่มาเข้าบริการที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับระหว่างรอก็มีในส่วนของตัวห้องรับรองลูกค้ามีในส่วนของตัว เครื่องดื่มนะครับชากาแฟห้องรับรองของเราเนี่ยสามารถที่จะมองการทำงานของช่างได้นะครับก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยเห็นทุกขั้นตอนการทำงาน และอีกหนึ่งส่วนสำคัญของทางศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับที่เราจะลืมแนะนำไปไม่ได้ก็คือศูนย์อะไรครับ
ศูนย์ซ่อมสีและตัวถังค่ะ
เป็นศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของทางฟอร์ดพระประแดงที่ได้รับมาตรฐานจากฟอร์ดไทยแลนด์แล้วนี่เองนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทางส่วนของ โอ ซี ของเราเนี่ยได้มี อะไรกันบ้างครับไปกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ area ของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของทางศูนย์ฟอร์ดพระประแดงนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้องอะไรคะ
ไว้สำหรับกรณีที่ลูกค้ามาเข้ารับบริการที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงของเรานะครับเราก็จะมีอะไหล่แท้ของทางฟอร์ดนะครับเพื่อที่จะมารองรับการใช้งานของลูกค้าได้นะครับก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยมั่นใจมาเข้ารับบริการที่ศูนย์ฟอร์ดพระประแดงของเราเนี่ยได้อะไหล่แท้แน่นอนครับผม
จากที่เราพาชมโชว์รูมฟอร์ดพระประแดง
พวกเรานะครับทีมงานฟอร์ดพระประแดงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฝ่ายขายนะครับฝ่ายบริการศูนย์ซ่อมสีและก็ตัวถังนะครับเราทีมงานฟอร์ดพระประแดงลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พบข้อเสนอสุดพิเศษที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า แปด แปด แปด